ท่านผู้ชมครับ คนแบบนี้ถ้าจับได้นะฮะ ต้องนำตัวมันมาประจานและลงโทษให้สาสม นะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยทางด้านกองทัพ ภาคที่1นะครับ ออกมาประกาศเคอร์ฟิวเพราะว่า ไปตรวจพบ ว่ามีสายลับเขมร นะฮะที่ปะปนอยู่กับประชาชนของชาวไทยเราเนี่ยนะฮะ ใช้ M79 ยิงถล่มเข้ามาในฐานของหน่วยนาวิกของเรา เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ3 นัดเลยนะฮะ โอ้โห จับได้ต้องเอาตัวมันมาลงโทษให้สาหัส ให้สาสม นะครับ และแน่นอนนะครับ รอบนี้ เขมรเนี่ยสาหัสเป็นอย่างมาก เพราะว่ามันมีข่าวล่ำข่าวลือออกมาหนาหูเลยตอนนี้นะฮะ เพราะว่าแนวชายแดนเนี่ย ปรากฏว่ามีกลิ่นเน่าเหม็นเนี่ยลอยคุ้งแล้วตอนนี้นะครับ นะฮะ จึงทำให้มีข่าวลือสะพัดออกมาว่ากัมพูชาเนี่ย สูญเสียอย่างน้อยเนี่ย 1,000 นะครับหนักกว่ารอบที่แล้วอีก นะฮะ อย่างน้อยๆเขมรสูญเสียเนี่ย 1,000 นะฮะ โอ้โห นะครับ เฉพาะที่นับได้นะฮะ นับได้เนี่ยเฉพาะโซนของภาคหนึ่งที่นับได้นะฮะ อาจจะเป็นเนื่องด้วยของมือสไนเปอร์ด้วยหรือเปล่านะครับที่นับได้เนี่ย181คน นะครับ แต่เพราะว่ามันมีการทิ้งบอม F16 Gripen ขึ้นบ่อยครั้ง นะฮะจึงเชื่อได้ว่า มากกว่านี้เพราะมีการทำลายฐาน ของกัมพูชาเนี่ยอย่างมากเลยนะครับ และในขณะเดียวกันนะครับในส่วนของ ทหารของเราทหารแนวหน้านะฮะ ก็เริ่มปฏิบัติการเดินเกมล่าแต้มท่านผู้ชมครับ เดินเกมล่าแต้ม นะฮะ ก็คือถ้าเด็ดหัวเขมรได้คนไหนเนี่ยนะฮะ ก็ไปแกะเอาสัญลักษณ์มันมานะครับ ดูสิครับ ในภาพที่ผมขึ้นเอาให้เนี่ยเป็นกองเลยนะฮะท่านผู้ชมฮะ แล้วเนี่ยมันจะกี่คนละเนี่ย นะครับ คือหน่วยนาวิกแล้วก็ ทางกองทัพ ภาค 2นะฮะหน่วยรบพิเศษ นะฮะ ตอนนี้เลยกำลังล่าแต้มกันอย่างหนักนะฮะ เพราะกัมพูชาเนี่ยนะฮะกำลังอ่อนกำลังลงตอนนี้ เนื่องด้วย กำลังพลสูญเสียหนัก กระสุนเริ่มหมด เส้นทางลำเลียงถูกตัดขาด เงิน สนับสนุนกองทัพก็หมด นะฮะ และแน่นอนนะครับกระสุนปืนใหญ่กระสุน BM21 เนี่ยล่อยหลอแล้วตอนนี้นะฮะ แทบจะไม่เหลือแล้ว ถ้ารบไปอีก2วันเนี่ย เขมรหมดสิ้น นะครับ เพราะวัน2วันแรก3วันเนี่ยมันถาโถมโจมตีเราอย่างหนัก นะฮะ แล้วไทยก็มีการเปิดปฏิบัติการทำลายนะฮะคลังกระสุน คลังอาวุธ เส้นทางลำเลียง ต่างๆนานา นะครับ ท่านผู้ชมครับ มาติดตามเรื่องนี้กันหน่อยนะฮะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง นะครับเกี่ยวกับเรื่องสายลับของเขมรนะฮะ เพราะว่า ทางด้านกองทัพภาคหนึ่งนะครับ ไปตรวจสอบวิถีกระสุนนะฮะของ ปืน M79 นะฮะที่สายลับเขมรเนี่ยใช้ในการโจมตีฐาน นะฮะหน่วยนาวิกโยธินนะครับซึ่ง ในเวลาต่อมาเนี่ยนะฮะไปตรวจสอบพบว่า จุดที่กระสุนตกเนี่ยมันเป็นจุดที่โล่ง จึงทำให้ กำลังพลเนี่ยไม่ได้รับบาดเจ็บ นะฮะ แล้วก็มันเนี่ยมีการยิงเข้ามา3นัด ในเวลา 3 ทุ่ม นะครับ เมื่อมีการคาดการณ์ว่ามีสายลับเขมร อยู่ในพื้นที่ของไทยนะครับ ทางด้านพลเรือโทอภิชาตินะฮะผู้บัญชาการหน่วยนาวิกโยธิน ในฐานะผู้บัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีตราด นะครับจึงจำเป็นต้องประกาศเคอร์ฟิว นะฮะ เริ่มตั้งแต่เวลา 19 นาฬิกา จนถึงตี 5หลักๆก็จะมีอยู่5อำเภอ นะครับ นี่แหละครับ ก็คือต้นสายปลายเหตุว่าทำไมถึงต้องประกาศเคอร์ฟิว นะครับ เพราะมันมีสายลับของเขมรเนี่ยมาแฝงตัวอยู่กับชาวบ้าน นะฮะแล้วใช้ M79 เนี่ย ยิงเข้ามาในฐานของหน่วยนาวิก ทหารเรือก็ปฏิบัติการอย่างหนักนะฮะ ในการใช้เรือหลวง ยิงปืนใหญ่ เข้าถล่มฐาน ที่มั่นของฝ่ายกัมพูชา เกาะกงเกาะยอ นะฮะ ขึ้นไปยึดเกาะกงเถอะว่า นะครับ อันไหนที่เป็นของเราน่ะเอามันกลับมาให้หมดที่น่ะ มันจะได้ไม่ต้องมาห้าวอีกนะฮะ ท่านผู้ชมครับ คลิปต่อไปเนี่ยนะฮะ เป็นในห้วงเช้าของวันนี้เลยนะครับเป็นการปฏิบัติการของทหาร ฝ่ายไทยนะครับในการโจมตีเป้าหมาย ซึ่งเป็นฐานปฏิบัติการของฝ่ายกัมพูชา นะครับที่อยู่ในหน้าแนว นะฮะเพราะว่ามีการยิงโจมตีฝ่ายไทย ฝ่ายไทยจึงใช้ปืนใหญ่ ในการยิงตอบโต้ และทำลายเป้าหมายอย่างแม่นยำ นะฮะ แต่ ภายในคลิปเนี่ยถ้าเราดูดีๆเราจะเห็นว่ามีรถเข็นอยู่นะฮะท่านผู้ชมฮะ มันมีรถเข็นอยู่ ซึ่งนั่นหมายความว่า กัมพูชาเนี่ยเอาลูกเอาเมียมาเลี้ยง มาอยู่ด้วยในฐานหรือเปล่า นะครับทำไมถึงมีรถเข็นเด็ก นะฮะ ก็ยังว่าเราก็คุ้นเคยกันแล้วล่ะ เพราะกัมพูชามันเอาลูกเอาเมียมันมาอยู่ด้วยมันเป็นโล่กำบัง นะฮะ เนี่ยท่านผู้ชม อย่างการยิงปืนใหญ่ใส่ฐานอย่างนี้เนี่ย นะ ผมว่ามันต้องมีอย่างน้อยแหละที่ มีบาดเจ็บเสียชีวิตเนี่ยเป็น10ใช่ไหมฮะ นะครับ เพราะพวกมันอยู่ในฐานกัน นะฮะ โอ้โหท่านผู้ชมครับ รอติดตามกันต่อไปนะฮะเพราะข่าวเรื่องข่าวล่ำข่าวลือออกมาเนี่ยว่า เขมรตอนนี้สาหัส นะฮะ อย่างน้อยๆเนี่ยเป็นพันน่ะมีนะครับ เอา ยังไงก็ขอให้ทหารไทยปลอดภัยนะฮะทุกผู้ทุกนายกลับบ้านโดยปลอดภัย เอาของขวัญปีใหม่มามอบให้กับพ่อแม่พี่น้องลูกหลานและชาวไทยทั้งปวง นะครับ ขอสดุดี นะครับให้กับทหารผู้กล้าที่เสียสละ นะฮะ ในครั้งนี้ทุกผู้ทุกนายนะครับ สวัสดีครับ